ณ ดินแดนที่เรียกว่าเขาหินซ้อนนั้น มีแต่ความแห้งแล้งกันดาร พื้นที่เป็นดินทราย เสื่อมโทรม ขาดแร่ธาตุจนเพาะปลูกไม่ได้ ราษฎรอยู่กันอย่างแร้นแค้น ยากลำบาก ท่ามกลางความสิ้นหวัง เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2522 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินมายังดินแดนแห่งนี้ และพระราชทานพระราชดำริให้สร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทราขึ้น จากที่ดิน 264 ไร่ ซึ่งราษฎรได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย นับจากนั้นแสงแห่งความหวังได้เริ่มสาดส่อง และค่อยๆ สร้างความเจริญงอกงาม พระองค์มีพระราชดำริให้พัฒนาแหล่งน้ำและวางระบบชลประทาน เพื่อนำพาสายน้ำไปสู่ที่ทำกินของราษฎรอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งหล่อเลี้ยงทรัพยากรธรรมชาติ เช่นเดียวกับการฟื้นฟูดินอย่างเป็นระบบด้วยการปรับปรุงดินด้วยวิธีต่างๆ เช่น ส่งเสริมให้ราษฎรหันมาใช้ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์น้ำ แทนการใช้ปุ๋ยเคมี และการปลูกหญ้าแฝกเพื่อปรับโครงสร้างของดิน กักเก็บความชุ่มชื้น และป้องกันการช้าล้างพังทลายของหน้าดิน ขณะที่การปรับเปลี่ยนรูปแบบเกษตรกรรม จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาทำเกษตรแบบผสมผสาน เป็นอีกหนึ่งในพระราชดำริที่สร้างความมั่นคง ยั่งยืน บนพื้นที่ทำกินของราษฎร รวมทั้งการศึกษาทดลอง พัฒนารูปแบบเกษตรกรรมที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และวิถีชีวิตท้องถิ่น นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมงานด้านศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน และอุตสาหกรรมในครัวเรือน เพื่อสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ราษฎร นี่คือโรงสีข้าวจากแนวพระราชดำริ เพื่อถ่ายทอดความรู้การสีข้าว ในรูปแบบสหกรณ์ รวมทั้งให้บริการสีข้าวแก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยสามารถผลิตได้ทั้งข้าวกล้อง ข้าวขาว และคัดเกรดข้าวสารได้เป็นอย่างดี ด้านการฟื้นฟูป่าไม้ และอนุรักษ์พืชพันธุ์ธรรมชาติ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ได้ศึกษาวิจัยพัฒนาประโยชน์ของพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมการปลูกป่า พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกให้ราษฎร ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ด้วยความรักและหวงแหน ด้วยการดำเนินกิจกรรมในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ได้พัฒนาพลิกฟื้นดินแดนที่เคยแห้งแล้งกันดารให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ดิน น้ำ ป่า กลับมาสร้างวงจรธรรมชาติ และหล่อเลี้ยงพื้นที่ทำกินของราษฎรอย่างสมดุล ปัจจุบัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีเนื้อที่รวม 1,895 ไร่ นับเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรกที่ได้เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ ด้วยรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ความเป็นอยู่ และถ่ายทอดความรู้ไปสู่ราษฎร เพื่อประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และนี่คือเรื่องราวดังปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นบนดินแดนที่ป่าเคยหาย น้ำเคยแห้ง ดินเคยเลว แต่ก็สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนด้วยแนวพระราชดำริ นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กอรมน.